สวัสดีครับพบกับผมในรายการไอแฟนเพจนะครับ ก็วันนี้ก็จะมา สอนใช้โปรแกรม mmd นะ นี่นะ หรือ <coughs> โปรแกรมมิคุมิคุแดนนะ ก็ ตั้งนานแล้วใช่ไหมผมเคยสอนไปแล้วนะ แต่มันไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่มัน มันไม่ดีแล้วมันก็ชอบหลุดชอบค้างไม่ก็ไม่ดีนะ โอเค ครั้งนี้ก็ ก็เลยมาสอนใหม่ และก็เป็นเวอร์ชันใหม่นะ ก็ <coughs> กำลังก็ เข้าไปเลย อ่า นี่คือหน้าตานะ หน้าตาของโปรแกรม mmd นะครับ <coughs> ก็ แบบนี้เลยนะ อ่า โอเค ก็ เริ่มแรกของโปรแกรมนี้ ก็ต้องมีอ่าโมเดลนะฮะ อ่ากดตรงนี้นะปึ๊บ ก็ เหลือโมเดลเลย นะ ก็หาโมเดลเลย ที่หาโมเดลนะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะบอกอยู่ เดี๋ยวกด กด กดโปรโมเดลไว้ก่อนนะ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวดูดูดู รู้สึกเหมือนโหลดมาแล้วอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงแป๊บนึงหาตัวมิกุ อ่ะ โอเค ก็ไปหาตัวมิกุมาได้ละ โอ้อันนี้ อันนี้อะไรเนี่ย มันบั๊กอ่ะ แล้วก่อนนะ ปึ๊บ โอ้ ช่างมันช่างมันนะ ก็ได้ตัวมิกุมาแล้วนะ แล้วก็ หาท่าเต้นนะครับ ก็ท่า เดี๋ยวท่าเต้นก็จะทิ้งลิงก์เหมือนกัน ตัวมิโกะก็จะทิ้งลิงก์มาเหมือนกันนะ ท่าเต้นกดตรงนี้ปึ๊บ กดตรงนี้ แล้วก็หาเลย หาท่าเต้น ท่าเต้นจะเป็นไฟล์แบบนี้นะ ไฟล์แบบนี้ อ่ะ ก็หาไป นี่ แล้วก็กดเพย์ดู ไม่ต้องกดเพย์ เอ้ย กดเพย์ดูก็ได้ อ่ะ ได้อยู่ แล้วก็ต่อไปก็เป็นเพลง เพลงนี้ต้องเป็นไฟล์ ดับเบิลยู เอ วี นะ W เอ วี นะครับ นะ เป็นไฟล์ ดับเบิลยู เอ วี นี่ ไฟล์นี้ ปึ๊บลงไป ก็เล่น ก็กด เล่นดู ปั๊บ
いつだって全身全霊遊び倒せ。もっともっと楽しめようとめ、みんなに気づかれないように、いざ行けひもトライ。お気にの不動かぶり。
อ่าใช้ได้ใช้ได้แต่ รู้สึกว่ามันอันนี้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 มันจะออกมาคือตัวมิกุอันนี้มันไม่สมบูรณ์นะไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับโปรแกรมนะคือตัวมิกุตัวนี้ไม่สมบูรณ์ เข้าใจไหมเออ อ่ะโอเคต่อไปก็ ทำอันนี้ออกเอาอันนี้ออกก็จะ สวยมากเอาอันนี้ออกเอาเส้นออก นี่ออกด้วย แล้วก็นี่ออกด้วยนี่มันจะไม่มีเงา แล้วมันก็จะสวยมาก แล้วก็กดตรงนี้ กดตรงนี้ สามารถปรับให้ ผมมันอะไรอะไรมันปลิวได้กระโปรงก็ได้นี่ นี่อ่าสุดเลยสุดเลย นี่เวลาเต้นก็ จะงดงามหน่อยหน่อยนะ <coughs> ผมลอย <coughs> ผมลอยนะ อ่ะเดี๋ยวนะไม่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 เท่าไหร่ เอาลงมาอีกนิดหนึ่งนิดหนึ่งเออประมาณนี้ อ่าโอเคโอเค ก็ ก็เอ่อแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งคือวิธีวิธีใส่มุมกล้องนะ เอฟเฟกต์เนี้ยผมใส่ไม่ได้นะเพราะว่ามันไม่มีอันเนี้ย มันไม่มีอ่ะ ก็ไปใส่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 มุมกล้องกดตรงนี้ครับกดไปเปลี่ยนไปที่อันนี้นะปึ๊บ แล้วเราก็ปรับอันนี้เนี่ยเนี่ยอะไรนะศูนย์เนี่ย ปรับเป็นเท่าไหร่ก็ได้เท่าที่อยากได้คือแบบ ถ้าเราอยากให้ มันเปลี่ยนมุมกล้องตอนไหนเราก็ปรับไปนะ สมมุติผมอยากให้มันเปลี่ยนตอน ตอนไหนดี ตอน ตอนอ่ะตอนร้อยเก้า ตอนร้อยเก้าอ่ะตอนร้อยเก้า ก็ แล้วเราก็ กดพวกเนี้ยเห็นไหมพวกเนี้ยมันอ่ะ สมมติเราจะเอาตัวนี้ปุ๊บมันหมุนแบบนี้ใช่ไหม หมุนแบบนี้ปุ๊บหมุนมาแบบนี้ปุ๊บหมุนมาแบบนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วก็ กด อันนี้ ปั๊บอ่ะมันก็จะเซฟแล้วเราลองรีกลับปี๊บเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม รีกลับสุดเลย ปุ๊บอ่ะเรากดกด play ดู อ่าเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมมุมกล้องมันเปลี่ยนแล้วเอามาเอามาเอามาดูไหมดูนะดูใหม่เอา ดูใหม่ดูใหม่ดูใหม่ น่าเห็นไหมเห็นไหม นี่มันก็จะเปลี่ยนนี้นี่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 อ่าก็สามารถเติมเติมได้อีกอ่ะแต่ว่าเราเราต้องผมแนะนำให้ต้องผ่านตัวเก่าไปก่อนไม่งั้นมันจะ มันจะเร็วมากนะครับอ่าผ่านไปไกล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 เลย อ่าประมาณนี้ ก็สมมุติคุณผมจะเปลี่ยนแบบนี้นะไม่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  เอ่อหมุนหมุนหมุนรอบเออนี่ อ่าหมุนรอบแบบนี้ นี่ เอ้ยเอ้ยหมุนรอบอีกนี่เร็วๆอ่าเรากดเพลย์ปุ๊บ เราเราก็รีกลับสุดเลยสุดเลย จึ๊บอ่ะกดเพลย์ อ่าเห็นไหมเห็นไหมมันก็จะหมุนเห็นไหม อ่าเห็นไหม ที่ที่มันหมุนเอาไว้เอาไว้ หมุนหมุนนะหมุนหมุนนะมันก็จะหมุน อ่าเห็นไหม แต่แน่แน่นอนตามตามตามแฟน ก็วิธีใส่แมปกดเอาเรื่องเหลืองเนี่ยปึ๊บปึ๊บ กดปึ๊บ แล้วก็หาแมปเลยก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเหมือนกัน แมปมาแมปแมปแมป ปั๊บปั๊บปึ๊บอ่านี่ก็คือจะเป็นแมป นี่แบบนี้เลยง่ายๆสวยๆแล้วก็ กดตัวมิกุ นะแต่ แต่วิธีเอาตัวออกจากกันนะก็ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหลัง วิธีเอาตัวออกจากกัน วิธีเอาตัวออกจากกันก็กดไปที่ตัวมิกุนะ ตัวเนี้ย ออกจากกันเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวไปดูคลิปคนอื่นแล้วก็ได้นะกันพอวันนี้ก็หมดมันมันก็จะหมดเวลาแล้วเดียวตัวออกจากกันคงจะไม่ได้นะครับก็ ก็ไม่เป็นไรเนาะอ่ะก็ได้สอนเยอะแล้วมุมกล้องก็สอนใส่แล้วใช่ไหม ก็ ก็มีแค่นี้นะสำหรับ โปรแกรม mmd นะครับก็เป็นไงเข้าใจกันไหมนะครับก็ถ้าเข้าใจก็ลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปกันเยอะๆนะครับบ๊ายบาย
いつだって全身全霊遊び倒せ。もっともっと楽しめようとめ、みんなに気づかれないようにいざ行けひもトライ。お気にの不動かぶり、今日も今日とてゴロゴロして、大好物のポテチを手にパソコンとにら。